สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน วันอย่างนี้พี่น้องวันอังคารนะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สามก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่สามนะคะทุกคน รอบเช้าจะได้เด่นอยู่ที่เจ็ดและหกรอบบ่ายให้ศูนย์และเก้าทุกคนค่ะมาดูค่ะ สลับกันมากบอกพี่น้องเมื่อนี้ รอบเช้าจะให้เจ็ดและหกนะคะ ทุกคนไม่สลับนะคะ มาของรอบบ่ายหมดเลย มาหกสามเก้าเก้าหนึ่งค่ะทุกคน รอบเช้าหลุดหกมาหลักร้อยนะคะ ทุกคนมาเข้าเก้าทั้งเก้าหนึ่งทั้งเก้าสามของรอบบ่ายหมดเลยนะคะ ทุกท่าน รอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้ามาหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามเด่นมาศูนย์เข้าคู่ศูนย์สามสามศูนย์นะคะเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดหลุดหมดนะคะ ทุกคนวันนี้นิเคอีปกติก็หลุดนะคะ ทุกคนวันที่สามนิวีก็หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวัน เอามาลุ้นต่อพี่น้องสำหรับวันที่สี่ค่ะ วันอังคารจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เจ็ดและหกเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหกนะคะหกเจ็ดหกแปดหกสามหกเก้าหกหนึ่งหกศูนย์เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ เอฟ ซี ค่ะแปดนะคะแปดหกแปดแปดแปดสามแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าเจ็ดค่ะเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนวันนี้เลขเจ็ดเบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเบิ้ลเจ็ดเจ็ดก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้เผื่อชอบนะคะมาดูคู่ตัวเด่นเจ็ดหกแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหก แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดหกหกแปด เจ็ดแปดแปดเจ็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 ดหกหกเจ็ด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย นะคะ เอฟ ซี ท่านไหน ชอบคู่ไหนอย่าลืม ไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือสี่คู่ต่อรอบ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามเลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็น เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปด แปดเจ็ด หกค่ะหกสาม สามหก หกแปด แปดหกติดคู่ตัวเด่นหกแปด แปดหก แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นแปดสาม แปดแปดติดเลขเด่นประจำวันแปดสาม สามแปด เจ็ดค่ะเจ็ดสาม เจ็ดแปดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปด แปดเจ็ด นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือไม่ ชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะถ้าท่านไม่ชอบถ้าท่านชอบเฉพาะตัวเด่น สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ